สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์เนาะพี่เนาะ
<chuckles> วันศุกร์ครับ
อ่าวันศุกร์
วันศุกร์ เมื่อคืนเราก็ ดึกหน่อยครับ <chuckles> ทำภารกิจเอาขบวน เอส เจ็ดร้อย เข้าบุรีรัมย์ครับ
ไหนมีมีอะไรตัวไหนมั่งพี่แนะนำหน่อยครับ
ได้ๆเดี๋ยววันนี้ไปดู
วันนี้
ไปเช็คคัสซีกันบ้างว่า รถเป็นยังไงบ้าง มีรถตัวไหนมาบ้างนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดตามชายใหญ่ดูนะครับ ลองมาดูที่อู่ท่านชายใหญ่ดูว่ามีรถตัวไหนที่ ที่ ที่สนใจก็ลองมาทักได้ ลอง เดี๋ยวลองไปดูคัสซีกันครับ
ครับผม เริ่มต้นคันไหนดีพี่
คันแรก
อ่า นี่นะครับ คันนี้เป็นสิบล้อหัวลากนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า เครื่อง อี สิบสาม นะครับ
ใช่ใช่
เป็นสิบน็อต
สิบน็อตครับ
เกียร์ แซด เอฟ Electronic สิบหก สปีดนะครับ
พาไปดูใกล้ๆ
นี่นะครับ สภาพคัสซีนะครับแหม
คันนี้รู้สึกจะเป็น สี่ร้อยสิบ แรงม้านะพี่นะ
สี่ร้อยสิบใช่ไหมพี่
สาม สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งกิโลวัตต์
บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่
ครับ สี่ร้อยสิบแรง
ใช่ นี่ เกียร์ที่ทุกคนอยากมีครับ เนี่ย
แซด เอฟ
เป็น S-Tronic นะครับ
Electronic ตัวนี้สิบหก สปีดนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับดีมาก โอ้โห ผม
เกียร์ตัวนี้มาเมืองไทยแล้วนะ จะมาอยู่ มาไปอยู่วิกเตอร์ตัว
อยู่ในวิกเตอร์ ใช่
สี่ร้อยสิบ แรงม้า
ใช่ครับ
เครื่องตัวนี้เลยครับ
เครื่องตัวนี้
เกียร์ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ใส่เป็นวิกเตอร์ตัวใหม่
วิกเตอร์นะครับ
ราคาน่าจะ สาม ล้าน up เลยมั้ง
อืม สี่ล้านกว่ามั้งพี่
<chuckles> สาม ล้านกว่าเยอะครับ
อืม ตัวนี้ บาง บางคนนะครับ บางท่านกลัว กลัวว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร
เกียร์ออโต้จะใช้ไม่ดี
กลัวเอ่อกลัวจะมีปัญหานะพี่เนาะ
ใช่
แต่ญี่ปุ่นเขาพัฒนามาจนประสบผลสำเร็จแล้วครับ จน เอานำมาใช้ในบ้านเราแล้วนะครับ เริ่มมีมีเข้ามานะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นเกียร์ตัวนี้แหละ
ลูกค้าซื้อไปมันได้ประมาณ สี่โลลิตร
สี่โลลิตร
สี่โลลิตรครับ
ครับ ซื้อเราไปคันแรกนะครับ ตอนนี้สั่งเราไปห้าคันแล้วครับ
ใช่ ห้าคัน
คันนี้เป็นคันที่
คันที่สี่
สาม นะครับ คันนี้ลูกค้าจองเราเป็นคันที่เท่าไหร่นะพี่
ที่สี่ครับ
คัน คันที่สี่เนาะ คันคันที่ห้า
คันนู้นคันที่ห้า
เจ้า เจ้าเดียวกันนะครับ
ใช่
จองเราไป
ใช่ห้าคันกับหกล้อสิบน็อตอีกหนึ่งคัน
ห้าคันนะครับ
ก็เป็นหกคัน
เออเป็นหกคันเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ซึ่งเกียร์ S-Tronic เนี่ย อ่า มือสองบ้านเราก็ประมาณแสนกว่าบาทนะพี่
แสนกว่าบาทนะครับ
แสนกว่าบาท
หามีหรือเปล่า
ถ้า ถ้าโชคดีก็มี พี ที โอ
ใช่ใช่
ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่มี
<laughs>
พี ที โอ นี่ก็ถ้าเบิกศูนย์นี่ประมาณ เก้าหมื่นพี่
ได้หรือเปล่า
ประมาณนั้นครับ ประมาณผมได้ข่าวว่าประมาณนั้น
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น ซึ่งเกียร์ตัวเนี้ยมัน
รวม
อ่า อีซูยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ฮีโน่มาใช้ก่อน รอบเป็นรอบที่เกียร์ต่ำ ถี่ แล้วก็เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำ ไอ้รอบต่ำเนี่ยเพราะว่ามันประหยัด อัตราการเร่งไม่ต้องเร่งเยอะ ผมว่านะ ลอง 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 ลองลูก ท่านใดสนใจยังอยากได้ หัวลากแบบนี้ ลองปรึกษาพี่ชายใหญ่ดูนะครับ ว่ามีจะมีมา มา มา มาใหม่อีกไหม รถรุ่นนี้ สเปคนี้ ใช้สักสองปีไม่ ไม่ขาดทุนนะครับพี่
ขาดทุนครับ
ใช่ใช่ รถตัวรถก็ยังราคายังสูงอยู่ เป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่จุกจิกครับ ดูคัสซีพี่
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าล้างไปก็
ล้างสักหน่อยนะพี่เนาะ
อ่า ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องทำสีคัสซีใหม่เลยนะครับ ขอเป็นเดิมๆ
เดิมๆ
standard มาจากญี่ปุ่นเลยครับ นี่นะ
ไม่ต้องทำหรอกพี่ขนาดนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
สวยมาก
เนี่ยซาลาเปาถ้าเป็นสิบน็อตเนี่ยมันจะ มันจะตัวนี้มันจะกว้างพี่เห็นไหม ถ้าเป็นแปดน็อตมันจะอยู่แค่นี้
เนาะ
สิบน็อตมันจะกว้างพี่
ส่วนคันนี้ครับมีตอนที่รื้อถอดประกอบมามันจะมีรอยบ้างนะพี่เนาะ
ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อมา
อืม ใช่ครับเราเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าไปเลยครับผม
ให้ตรงรุ่นแล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนเลย มันอดไม่ได้
อืม
การรื้อจากตู้มีความเสี่ยงแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ เจอมาหลายเที่ยวแล้ว <laughs> เออลามิเตอร์นี่เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติ
หลายเที่ยวแล้ว <laughs> หม้อน้ำอินเตอร์นี่ครับ
อืม
จริงๆถ้าตอนเอาไอ้กระดานเนาะพี่เนาะไม้อัดมามาลองสักหน่อยน่าจะดี
ใช่ใช่แต่เราก็
เราไม่ได้ทำเองเนาะพี่เนาะครับ
อ่าอ่าเราก็ต้องต้องต้องใช้มีทีมงานนะครับ
ต้องมี ใช่ครับทีมงาน
ทีมงานทุกคนก็ไม่อยากให้ของมันเสียหายนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าล็อตเนี้ยเป็นล็อตที่นำเข้ามาแล้วค่อนข้างสมบูรณ์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากแล้วกันครับ
ดูเครื่องดิพี่
ใช่
โอ้โห
กากยังไม่มีเลยนะ
ใช่ ฝาครอบวาล์วนี่
<coughs> คันนี้เป็น Euro Five นะ
Euro Five ครับ
ใช่
อี จี อาร์ เหลี่ยมนะครับ
ใช่ใช่ มี AdBlue มีเขาเรียกอะไรอะ ไอ shift control ด้วยนะ
ใช่
คันเร่งแบบกดคันเร่งแล้ว ล็อกแล้วก็ เหมือนเหมือนรถบ้านเราอ่ะ
ใช่ครับ
เหมือนรถบ้านทันสมัยมาก ญี่ปุ่นใช้มานานแล้วครับ
ตัวนี้เป็นคัสซีเต็มถึงหน้าแล้วก็ไปลด
ลดระดับนิดนึงใช่
ใช่ครับ
สวยมากคัสซี ไอ้ที่แดงๆนี่คือเขาไม่ได้ทาสี <laughs> ดูดิ
<laughs>
โอ้โห
มันเป็นไอ้นี่ไงพี่ อ่า
เป็นแหนบอะ
ใช่เนี่ยที่มันมันคาบน้ำคาบอะไรแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่
ไหลลงไป อืม
ชายใหญ่นำเข้ามาสวยๆทั้งนั้นเลย ผมยังอิจฉาเลย <laughs> สวยมาก นะ เทคโนโลยีของการใช้แหนบของญี่ปุ่นนี่เขาคิดค้นถุงลมกระดกแหนบมานะ
ใช่
มันมันดีตรงไหนเลยครับ ถุงลม กึ่งแหนบกึ่งถุงลมเนี่ย เวลาขึ้นเขาหัวโขนที่น่านเนี่ยครับ เท่าที่ผมมีประสบการณ์กับลูกค้าเนี่ยหนึ่งมันถ่ายน้ำหนักด้วยตัวเอง แต่ถ้าเป็นแหนบทั้งชุดเนี่ย มันไม่สามารถถ่ายน้ำหนักได้ มันจะกด พวกนี้เวลาขึ้นมอสูงสูง ไม่มีคำว่าล้อฟรี เพราะน้ำหนักมันถ่ายถ่ายเทตลอดเวลา เท่าที่ลูกค้าเอาไปใช้นะครับ
ครับ
นะครับ อืม สวย เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับ
เฮ้ย
เป็น Xtronic
ใช่ครับ
ประมาณอีกสิบ สิบห้าวันข้างหน้า
อีกสิบห้าวันเนาะ
แต่จะเป็นรุ่น Xtronic พี่ใหญ่แล้ว เป็นแท่นแหนบ
ถ้าแหนบ
คันธนู เป็นเกียร์ แซด เอฟ Xtronic และแต่แรงม้านี่โอ้โห
ตอนนั้นห้าร้อยเหรอใช่ไหมเออห้าร้อยยี่สิบนะครับ
ห้าร้อยยี่สิบ <laughs> แรงม้ามหาศาลมาก
<laughs>
มัน แล้วแต่การไปใช้งานนะครับ
ครับ
อืม สวยมาก หลงรักเลยไหมครับ
หลงรักเลยครับ ผมได้ขับมารอบ
<laughs>
โอ้โห คัน คันที่ส่งลูกค้าไป โอ้โห ขับ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้อะไรพี่นี่
อันนี้เป็น
แล้วเครื่องมันไปไหนพี่
ก็
ขายกินไปแล้ว
พอดี <laughs> คิดไปก่อน
โอ้ย
เครื่องไปติดกับหัวอีกคันนึงครับพี่ไปติดเพราะว่ารถมันเวลาเรารื้อไอ้เนี่ยพี่
อ๋อ
รื้อ หัวลากมา
ครับ
โจกับชายใหญ่เนี่ยจะไม่ไม่รื้อเกียร์ไม่รื้อเครื่อง
ครับ
ก็คือเรารื้อเฉพาะคันหน้า
ใช่
กับ หัวเก๋งออก
ใช่ครับเพราะว่ารถรถมันแพงนะพี่เนาะ
แล้วก็ ใช่
เราจะพยายามไม่ไม่รื้อของเยอะครับ
ใช่ใช่รื้อเยอะเราก็ประกอบ เยอะ
เยอะ
<chuckles> รื้อน้อยเราก็ประกอบน้อยแต่นี่มันเป็นรถที่ละเอียดอ่อน
ใช่ครับ ครับ เรายอมเสียตังค์เพิ่มเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการหารตู้มันจะ อ่า ส่วนหารมันจะน้อยลงค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นนะครับปกติเราจะเอามาสี่คันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สี่คันแต่นี้เรามาแค่สามคัน เพราะว่า
สามคันใช่
อยากให้ อ่า ชุดหัวลากมันมาสดๆนะครับ
ใช่ใช่ไอ้คันนี้เป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ย
ครับ อันนี้ราคาไม่สูงมาก แล้วก็
ใช่
เราเอาวางพื้นนะครับ
ใช่ใช่ไม่ได้ดึงเข้าออก
อืม ดึงเข้าออกง่าย มันเลยจำเป็นต้องรื้อเครื่องออกนะครับ
ใช่ใช่มาดูคัสซีมั่งพี่พอดูได้ไหม
โอ้โห
<laughs> ขาโช้คนี่ยังเงาแวบเลยนะพี่นะ
อืม เหลี่ยมโบ๊ะเลยพี่
อ่า
ดูดิ
อันนี้รู้สึกจะติดจองแล้วมั้งพี่
ติดจองแล้วครับ
ใช่
หมดแล้วมั้งพี่ สามคันเราขายหมดแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นใบสั่งโดยตรงจากจากเมืองไทยไป
ไอ้ยา อืม
จากญี่ปุ่นมาจากเมืองไทยฮะ
ครับ นี่ ท่านใดสนใจครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรผมก็
พี่ลองดู
ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด ครับ กับพี่โจก็ได้นะครับ พี่โจเบอร์อะไรนะพี่โจ
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามแปดสองหนึ่งหนึ่งเก้าดูพี่ดูคัสซี
ใช่ครับ โอ้โห
ปกตินะครับถ้าเป็นส่วนมากก็จะผุประมาณ
เอ๊ะพี่ตัวนี้
ช่วงนี้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนี้นะจะผุเนาะ แต่นี่โหพี่ดู
นี่อะไรพี่นี่
ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
กระป๋องให้น้ำกระต่ายหรือเปล่า ไม่ใช่หรอพี่ เป็นที่อัดจาระบี
โอ้โหใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ที่อาจจะระบี
<laughs> เครื่องอัดจาระบีครับ
อาจเฉพาะตรงที่มันเป็นหูแหนบนะใช่ใช่ใช่ญี่ปุ่นนี่สุดๆเลยเนาะ
เต้าแหนบพี่ เต้าแหนบครับ นี่ <laughs> แน่นอน
อืมเรารื้อรถเราค่อนข้างละเอียดนะ
คันนี้กระทะอลูมิเนียมเนาะพี่เนาะ
ใช่
ทุกคันเลยนะที่ที่เรามาเนี่ยกระทะอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ
ใช่ใช่
นี่นะครับ
คือลูกค้าซื้อเราเรามาจากญี่ปุ่นมีกระทะอลูมิเนียมมาให้หมดเลย
ใช่ครับ
คันนี้มีทั้งหมดสิบสามเส้น
สิบสามเส้นนะครับ มียางอะไหล่ด้วยนะครับ
ก็ ยางอะไหล่ด้วยก็ให้ลูกค้าไป
มันมีอะไรติดมาเราก็ให้ไปหมดนะครับ เราไม่
เดี๋ยวพาไปดูไปดูอุปกรณ์หน่อยพี่
ไม่ยำของนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะประกอบเข้านะครับ
ใช่ใช่อย่างเช่นหัวลากเนี่ยรุ่นเนี้ยจะเป็นน้ำมันไอ้ถัง
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมครับ
ครับ
ถังอลูมิเนียมก็เราก็ให้ลูกค้าไปอุปกรณ์เยอะมากเลยครับอุปกรณ์หัวลาก
นี่อุปกรณ์สองคันเองมั้งนี่
สองคันพี่
<laughs> ต้องเหมารถมาหกหกล้อมาคันหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะเอามาไม่หมด
ดูดิครับ เต็มไปหมดแล้วครับ
ใช่
เยอะแยะไปหมดครับ โอ้ เยอะมาก เนี่ย กว่าจะประกอบรถได้เป็นคันนะพี่เนาะ
ใช่ ดู
โอ้โห
ท่านใดสนใจอยากได้กระทะอลูมิเนียมสะกิดชายใหญ่ได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ของลูกค้า
<laughs> ลองเดินดูครับ เราจำหน่ายกระทะอลูมิเนียมครับ
โอ้สิบน็อต ใบเท่าไหร่ครับเมื่อวานเนี่ยผมไปซื้อเจ็ดเจ็ดพันครับ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องซื้อครับซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยครับ
เจ็ดพัน นี่ครับกันชน เอ้ยรถสามคันทำไมกันชนสี่ใบพี่สี่ชิ้นพี่
พอดี ผมเอาหัวลากมาอีก เพราะว่ารถที่เราตัดตู้มามันเกือบยี่สิบคันนะพี่
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็พยายามตู้ไหนที่เราว่าง เราก็เอาหัวของคันอื่นใส่ใส่ใส่มาก่อนมาเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
เพราะว่า มันมันมันจะได้
มันมันจะได้
ประหยัดเนื้อที่
ให้ให้ใช่ครับ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ โอ้กันชนในขัดก็เลี่ยมโบ๊ะเลยนะนี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ นี่กระทะอลูมิเนียม ชายใหญ่ขายไหมครับ
อันนี้
กองเป็นตรงๆเลยนะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ไว้แจก
ไว้แจกลูกค้า
<laughs>
สมบูรณ์มากพี่ เพราะว่าแบบดูดิพี่ดูดิ
ครับ
กระทะที่มาจาก เราทำเองเนาะ เหมือนกระทะใหม่เลยพี่เนาะ
ครับ
ท่านใดสนใจ ทักได้เลยนะ
รูปรูปรถญี่ปุ่นเป็นแบบไหนเนาะ มาที่เมืองไทยเท่าที่ญี่ปุ่นส่งมาให้ เราก็จะประกอบให้เต็มไปหมดใช่ครับเราไม่หักของไม่ได้กิ๊กกักออกของนะครับ
แบบนี้เลยครับใช่ครับ ใช่ใช่เพราะว่าอย่างสมมุติว่ามากระทะอลูมิเนียมสิบสามใบมียางอะไหล่อย่างเงี้ยเราก็ให้ลูกค้าไปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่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 เก็บไว้ครับเพราะว่าที่บ้านเก็บแล้วรกบ้าน
ใช่ครับ <laughs>
บ้าน สายใหญ่ อันนี้เป็นเกียร์สิบ สิบ สิบสองล้อแท่นเตี้ยนะ ดีถาด
ใช่
สวยจริงๆ คน เอ้าครับฝาก ฝากอู่ชายใหญ่ด้วยนะครับอู่
ครับผม
พอเดินเริ่มต้น ก่อนสิ้นปีนี้ครับ ยังมีขบวน เอส เจ็ดร้อย มาที่บุรีรัมย์อีก ขั้นต่ำเลยน่าจะประมาณสักแปดคัน
แปดคันเนาะก่อนก่อนสิ้นปีเนาะพี่เนาะ
<laughs> ก่อนสิ้นปีครับน่าจะเปิดตู้อีกประมาณสี่ตู้ครับ
แปดคัน ครับผม
แล้วก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ เพราะรถยัง
ยังมีมีโสดบ้าง มีติดจองไปบ้างเนาะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ที่มีโสด โสดก็ยังมีหัวลากอยู่ รู้สึกจะเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ
หนึ่งคัน
แล้วก็สิบล้อแท่นเตี้ยน่าจะประมาณสองคัน
ครับผม
สิบสองล้อแท่นเตี้ย โอ้โหสักสามคันได้เนาะที่ยังโสดอยู่เนาะ
สามสี่คันนะครับ
อ่าสามสี่คัน แล้วก็จะมี แปดล้อนี่ขายหมดแล้ว แล้วก็จะมีสิบล้อเป็น อ่าสองสแลกอีก ครับสิบล้อสิบน็อตก็ยังยังมีอยู่อีกสักคันหนึ่งครับ
ครับผม
สนใจลองทักชายใหญ่ได้เลยนะครับใช่ใช่ใช่
ครับผม ชายใหญ่ก็ Facebook ก็ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ ชื่อเดียวกันกับ YouTube นะครับของพี่โจก็โจสราวุธนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ สลาวุธใช่ใช่ทักมาเลยครับ
เบอร์โทรผมก็ศูนย์แปดสี่เก้าสองเก้าห้าห้าสามเจ็ดนะครับ
ใช่ใช่
ของพี่โจ
ครับ ก็ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามแปดสองหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับผม
ครับ สนใจก็ลองทักได้เลยครับ
ครับผม
ครับนั้น อี พี นี้ผม ลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ